ก่อนหน้านี้เห็นว่าอาจารย์เนี่ย ไปทำเรื่องกู้บ้าน
ใช่
15 ล้าน
ใช่
โดยที่ไม่ต้องมีเงินอยู่ในบัญชีด้วยซ้ำ
ไม่มีหลักทรัพย์
ไม่มีหลักทรัพย์
มันเป็นงี้นะพอไฟไหม้บ้านเสร็จเนี่ยในช่วงปี43เนี่ย44 45 46เนี่ยนะก็ปรากฏว่าเปิดสอนลูกศิษย์แล้วก็มีลูกศิษย์หลากหลายมีลูกศิษย์คนหนึ่งอายุ70กว่าบอกว่า ฉันมีบ้านอยู่หมู่บ้านสมชายซอยสิรินธร2ตรงข้ามตั้งหัวเสงไม่ได้อยู่ค่ะเพราะป้าแก่แล้ว หมอลักษณ์ไปอยู่สิ
อืม
แล้วมีเงินค่อยซื้อค่อยขยับขยายป้าไม่เดือดร้อนอะไรแต่ไปซ่อมหน่อยนะบ้านมันปวกกินนะเราก็ไปซ่อมยืมเงินพรรคพวกซ่อมไปเกือบ 500,000 ซ่อมติดแอร์พอเข้าไปอยู่เสร็จนะพ่อแม่เขาอยู่เขาบอกว่าเขาจะขาย
อ้าว
คุณลักษณ์ทำเรื่องซื้อสิฉันจะเอาเงิน
อืม
บอกเราทำเรื่องกู้ตอนนั้นก็กู้ครั้งแรกนะ กับธนาคารหนึ่งไม่เอ่ยนามก็ไม่ผ่าน
อืม
ก็บอกว่าขอเวลา2 เดือนเราหาที่อยู่ใหม่เขาเอาคนมาตะโกนด่าหน้าบ้านทุกวันไอ้ชั่วไอ้เลวบ้านนี้ไม่ใช่ของมันดูสิมันหน้าด้านมาอยู่โอ้โหแม่ร้องไห้ทุกวันพี่วิทวัจน์แม่ร้องไห้
เอา
อยู่ได้ยังไง
เอา
เราก็บอกเอางี้แม่พ่อผมจะไปหาบ้านกู้ก็ไปเจอหมู่บ้านกัญจเพชรอยู่นวมินทร์ 74ไปตอนดึกนั้นไม่รู้นัดยังไงคืนนั้นก็มาจำ10,000นะเราก็ไปตอนเที่ยงคืนตอน6
อืม
โมงเช้าตอน8 โมงเฮ้ยบ้านมันร่มเย็นดีเราก็บอกเราอยากซื้อบอกว่าบ้านนี้ราคา8
อืม
ล้านกว่าแต่รวมดอกเบี้ยแบงค์แล้วเนี่ยถ้ากู้ผ่านเนี่ยก็คือ15 ล้าน
เอ้ยเหรอ
ทีนี้เราก็เอาถามพ่อว่าพ่อจะซื้อให้พ่ออยู่ มันดูเหมือนเกินตัวซื้อลูกจะกู้ผ่านไหมลูกกู้ผ่าน พอกู้ผ่านผมก็มาคิดละ
เออ
ผมก็เขียนประวัติพ่อผมหนึ่งผมไม่มีหลักทรัพย์
อืม
ไม่มีที่ดินไม่มีคนค้ำประกันผมก็เขียนประวัติของผมเองตั้งแต่ผมเรียนมาผมเป็นนักเรียนดีเด่นเป็นประธานนักเรียนมีวุฒิบัตรประกอบมารยาทดีเด่นมีวุฒิบัตรประกอบเป็นรอดอมีวินัยดีเด่นลักษณะทหารดีเด่นมีวุฒิบัตรประกอบ
อือหือ ฮะ
แล้วผมบวชแล้วมีใบสุทธิที่เราเคยบวชประกอบเป็นคนมีวินัยเธอทำอะไรบ้างเขียนคอลัมน์ทั้งหมดเขียนให้ ฐานเศรษฐกิจเขียนให้ไทยโพสต์เขียนให้เปรียว
อุ้ย
อ่านครึ่งหน้าก็ผ่านแล้ว
เดี๋ยวนะอันนี้คือ
โอ้ย
แล้วก็บอกว่าบางเล่มเขาทำสื่อจะคุณลักษณ์เลขานิเทศเป็นโหรเขียนประจำให้หนังสือเราแต่ไม่ได้รับค่าตอบแทนมีวินัยในการส่งงานเขียนมากตลอดเวลา3 ปีที่ผ่านมาขอรับรองอะไรเงี้ย
เออ
หนังสือรับรอง
บางเล่มไม่ได้เงินนะไม่ได้เงินเขาก็รับรองไป
เออ
ปรากฏว่าตั้งใจซื้อบ้านหลังนี้ให้คุณพ่อคุณแม่อยู่
อืม
และผมมีโครงการจะทำคือ1ศูนย์พยากรณ์2รับพยากรณ์รายวันมีรายได้แล้วก็บอกไปมีสรุปแล้วรายได้ประมาณเดือนละ 30,000 แบงค์ขอพบตัวเลยอะ
นี่แบบที่ต้องเห็น
ผู้ เงินกู้เกิน3 ล้านบาท แบงค์ ย่อยไม่สามารถอนุมัติได้ตั้งแต่เกิดต้มยำกุ้งต้องเข้าบอร์ด
อืม เออ
บัดนี้บอร์ด10 กว่าคนอยากเจอตัวคุณลักษณ์และอนุมัติเงินกู้เลย ว่าคุณมีความแล้วบอกว่าแต่คุณต้องหาเงินผ่อนชำระเดือนละ
ฮะ
55,000 บอกบ้าไปแล้วหรือเปล่าหาเงินเดือนละ 30,000 ยังยากเลยเขาบอกเราประเมินแล้วคุณมีวินัยคุณเป็นคนตั้งใจมีความมุ่งมั่นมี
ทำมือเองเออ
โอ้
ตลอดเราให้คุณ
เขียนไว้ซะเยอะอ่ะ
200หน้าถึงไหมคะ
เอาไป
150 หน้า
ไม่
แต่ขอกลับคืนมาแล้ววันหนึ่งจะพิมพ์หนังสือประวัติตัวเองเพื่อให้เป็นกำลังใจกับคุณว่าคนที่จะทำอะไรจริงมันต้องจริง
เออถูกถูกถูก
เที่ยงกูไม่ผ่านคือหนึ่งไม่มีวินัย
อ่า
ไม่มีความรับผิดชอบนะ
เออประวัติชีวิตต้องดีเออ
อืม
ถูกต้อง
หลังนี้เหรอคะอาจารย์
เออ
หลังนี้
นี้โอ้โห
เป็นหมู่บ้านดาราเราเพิ่งรู้ทีหลังนะ
กู้ผ่านด้วย
10
นะ15 ล้านอ่ะแต่
ผ่อนไป15 ปี
จึงเข้าสู่การสลับราศีข้อที่ 3ในปีนี้ราศีไหนที่จะได้บ้านได้รถอย่างง่ายๆ
ครับ ราศีที่มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถกู้ผ่าน เป็นความมั่นคงในปี 2567 ได้แก่ราศี กุมมีนธนูฟันธง
นี่ เออแล้ว
ในแสดงว่ากุมเนี่ยนอกจากเรื่องจะมีเรื่องร้ายในเรื่องของไฟอุบัติเหตุแต่เขามีเกณฑ์ที่จะได้ลาภด้วย
ได้ลาภด้วยได้
แพทคนเราเนี่ยมันดีมีร้ายบางคนมันดีอย่างเดียวบางคนมันมีดีร้ายผสมร้ายดีไงมันไม่ใช่แปลว่าคนเรามันจะแบบว่าร้ายแล้วดีไม่ได้นี่ถูกต้องไหม
อ่า
คุณจะโดนอะไรก็ตามทีแต่ถ้าเกิดคุณมีเกณฑ์ทำเรื่องกู้กับธนาคารอย่างเป็นระบบคุณมีเกณฑ์ได้รับการอนุมัติอย่างรวดเร็วมากกว่าราศีอื่นในทางสถิติ
อาใช่โอ้ขอบคุณครับ
ว่าจากการกู้เพื่อการซื้อบ้านซื้อรถหรือขยายกิจการงานต่างๆทำได้หมดเลยมันคือธนาคารก็จะให้เครดิต
<laughs> แต่ก็ต้องทำนะฮะไม่ใช่นั่งรอนอนรอกันอยู่ที่บ้านนะครับ
ต้องทำ
ก็ดูผมดิผมนอนรอไหม
ค่ะ
ไม่เลย
ชีวิตโอ้โหแล้วทำเพื่อแล้วดวงผมไม่ใช่เพื่อผมเพื่อพ่อเพื่อแม่
แล้วอาจารย์ได้ดูดวงตัวเองไหมคะว่าจะมีชื่อเสียงระดับประเทศขนาดนี้
มันมี 2-3 อย่างที่เป็นปรากฏการณ์ที่หนึ่งในขณะที่เราเรียนอยู่ชั้นประถมเนี่ยเราเป็นคนนำสวดมนต์ร้องเพลงชาติ
อืม
พอเสร็จจากวันนั้นมันมีนักการภารโรงหรือใครที่วัดมันโรงเรียนวัดหัวกรดไง ไอ้หนูเองมีลักษณะดี วันข้างหน้าจะมีชื่อเสียงก้องแผ่นดินรักษาตัวให้ดีโอ้โหนี่
โอ้โห
มันเหมือนกระสาบเราไว้ในจิตเลยนะ
อืม
และอีกวันหนึ่งมาเข้ากรุงเทพแล้วล่ะตอนนั้นอยู่ชั้นมัธยมเดินข้างถนนตรงลาดดำเนินระหว่างสนามหลวงกับโรงแรมรอยัลรัตนโกสินทร์มันมีหมอดูนั่งอยู่ข้างถนน
เออ
นะเราดูลายมือไปแล้วล่ะแต่เราให้เขาดูหน่อยเท่าไหร่100 50 บาทได้ไหมครับได้ดู50 บาท วันหนึ่งจะมีชื่อเสียงก้องแผ่นดินโอ้โห ทำให้ผมระวังตัวมากทุกอย่างที่ทำทุกเรื่องที่เป็นล้วนระแวดระวังตั้งสติระวังหมดเลย
อืม
เพราะเดี๋ยวเราจะเสียหายเราต้องรักษาตัวเพื่อไปสู่จุดหนึ่งเวลาเจอเด็กเขาเข้ามาทักทายเจอคุณพ่อแม่ทักทายอาจารย์ขาติดตามเข้ามาลูกนะ หนูรักษาตัวให้ดีวันหนึ่งหนูจะประสบความสำเร็จต้องเชื่อฟังพ่อแม่คือไม่ดูดวงพูดเลยเนี่ยอย่างเจอลูกสาวของแพทเจอลูกชายของแพท
ลูกชายค่ะ
นะ
<laughs>
เขามีอัศจรรย์มากลูกชายเข้าไปบ้านผม
เออน้องเอส
เขาไปบ้านผม
ใช่
บ้านผมเนี่ยไม่มีใครรู้ประตูทางเข้าบ้านเนี่ยผมวางฮวงจุ้ยไว้ลูกชายของแพทไปมันเอามือไปลูบตรงนั้นแม่สมบัติเยอะแยะแม่โอ้โห นี่นี่เรื่องจริง
ประมาณ 4-5 ขวบเองค่ะ
จริงเหรอ
ใช
จริง่จริงลูกเขามีสายผมบอกโอ้หนูรักษาตัวให้ดีรักแม่มากๆวันข้างหน้าหนูจะมีชื่อเสียงมีสมบัติมากเหมือนที่หนูเห็นนั่นแหละ
ไอ้เจ้า
ต้องรีบบอกเลย
โอ้โห
เราต้องพูดดีๆกับเด็กจะได้ปลูกฝังเด็กให้เหมือนที่ผมเคยเป็นเด็กแล้วถูกปลูกฝังว่ารักษาตัวให้ดี
สรุปแล้วอะไรที่ทำให้อาจารย์ดังแบบหู
ดังโอ้โหเปรี้ยงขึ้นมา
มันเป็นงี้นะ ชีวิตเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นเหมือนมีแพลตฟอร์มที่ดีเรามาอยู่ฐานเศรษฐกิจเรามาเขียนคอลัมน์เราก็ได้อาจารย์นงลักษณ์สุทธิวัฒนพันธ์อาจารย์นิด้ากำกับคอลัมน์พาเราไปงานนั้นไปเจอท่านนั้นไปเจอท่านนี้มารยาทในการทานคือท่านสอนเราหมดทั้งที่เราเป็นอิสระเสรี
อืม
พอต่อมาเราอยู่กับคุณเปลวสีเงินคุณเปลวก็ให้อยู่เลยด้วยที่ไทยโพสต์เพราะไม่มีที่อยู่ตอนนั้นไฟไหม้บ้านแล้วก็คุณเปลวก็ให้อยู่ชั้นตึกที่ไทยโพสต์นั่นแหละแล้วมานั่งกินข้าวกับแกทุกวันแกก็สอนเรื่องนั้นสอนเรื่องนี้ตอนผมจะออกแกนะบอกอย่าไปได้ไหมอาจารย์แล้วใครจะสอนอาจารย์ในเรื่องที่อาจารย์ไม่รู้คือนี่เหมือนเป็นพ่อบุญธรรมเลยนะคุณเปลวสีเงินเนี่ยเพราะนั้นมันเป็นข้
อืม คุณโรจน์งามแม้น
อดีที่เรามีคนสอนไปหาพระพระเขาเมตตามันเลยเป็นแพลตฟอร์มทีนี้พอมาเป็นหมอดู เสร็จเราคิดอะไรเราต้องให้วาดภาพเทวดาประจำราศีประจำวันเกิดเราเรียนเราก็ต้องอ่านทุกตำราตำราคุณพระเทวโลกคุณหลวงวิสารโดรกรตำราของอาจารย์สอยชัยนันท์ตำราของอาจารย์เทพสาริอ่านทุกตำราและเอามาใช้มาทุกอย่างแล้วกรองที่ใช้ได้มาเขียนเป็นตำราของเราจากประสบการณ์ตรง เราทำไม่หมดเลยนะแพท พี่วิทยวัฒน์ผมทำไม่หมดเลยเพราะนั้นมันจะเป็นฐานทุกอย่างฐานทั้งวิชาทั้งความรู้ทั้งหลักการทั้งบุคคลผมเข้าพระเข้าเจ้าเข้าทุกอย่างคือผมสร้างฐานหมดพอวันหนึ่งนะเราก็ทายดวงให้ดาราท่านหนึ่ง ไม่ระบุนามแล้วกัน แล้วทีนี้เนี่ยมันก็มีผู้ใหญ่ติดต่อมาแต่ผมดูดาราหลายคนนะก็ดูกันแบบว่าไม่ใช่เป็นเรื่องเป็นราวดูแต่ดูลึกเพราะเขาถามเรื่องหลายเรื่อง แต่มันมีประโยคนึงว่าสิ่งที่ต้องระวังเรื่องเดียวเลยท้องก่อนแต่ง
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ